ฮัลโหลกล่าวสวัสดีทุกชมด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมในรายการ ManYouGamer Channel นะฮะ โอเค วันนี้เราอยู่กับหน้าเดสก์ท็อปของมือถือของผมนั่นเองนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนทำเน็ตฟรีของ iOS กันนะฮะ หรือเปิด VPN เครื่องนั่นเองนะฮะ เราขั้นแรกครับเราก็ต้องกดเปิดหน้าจอมาก่อนนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่าฮะผม อ่า เข้าไปที่ตั้งค่าฮะ หลังจากนั้นครับผมให้คุณเลื่อนนะฮะ เลื่อนเลื่อนโอ้ยทำไมมันแหลกจัง เลื่อนมาที่ทั่วไปนะครับผม เลื่อนมาทั่วไปเสร็จกดเข้ามาทั่วไปแล้วนะฮะ ให้เลื่อนครับผม เลื่อนหาคำว่า VPN นะฮะ เรากดเข้าไปครับผม ที่จริงมันจะไม่มีอย่างนี้ฮะ ให้คุณกดเพิ่มกำหนดค่านะครับผม แล้วเลือกประเภทฮะ เป็น PPTP นะครับผม ส่วนคำอธิบายเซิร์ฟเวอร์อะไรนี้ใส่ตามนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ นี่ครับ อ่า คำอธิบายนี้ใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณ อ่า อันนี้ผมใส่ชื่อผิดฮะ จริงๆไม่ใช่สองร้อยเมกนะฮะ อันนี้ อันนี้ผิดชื่อครับ โอเคครับผม เซิร์ฟเวอร์ก็ใส่ตามนี้เลยฮะ ดูดีๆนะครับผม บัญชีก็ใส่นี่ไป รหัสผ่านนะครับผม รหัสเป็น A B C D หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม A B C D หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ รหัสผ่าน อันนี้สอนแบบรวดเร็วนะครับ ใส่ตามนี้ให้ครบถ้วนนะครับผม ใครไม่ทันก็ย้อนคลิปดูเอานะฮะ นี่ครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้ฮะ แล้วก็ตอนแรกเปิดเน็ตก่อนนะ แล้วก็เชื่อมปั๊บ แล้วกดเชื่อมต่อเลยนะครับ กดตรงเสร็จสิ้นนะครับผม แล้วก็บันทึก แล้วก็กดที่อันนี้นะฮะ กดที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วกดเชื่อมเลยนะครับผม มันจะเชื่อมต่อแบบนี้นะฮะ ก็แรกเป็น สามจี หรือ สี่จี ก็ได้ แต่ต้องเป็นของ ซิม ทรู เท่านั้นนะฮะ เอ เอส ไม่มีนะผม โอเคฮะ สำหรับวันนี้มันอยู่กันมือก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์ subscribe กันด้วย สวัสดีครับ ไปเลยนะ <laughs> สวัสดีด้วยนะฮะ สองนาทีเอง สองพันเป็นฟรี iOS สองนาที โอเค ถือว่ารวดเร็วอยู่นะครับผม